มาที่นี่ผมขอมาอยู่ กลางสนามแล้วพี่น้องครับอยู่ฝั่งทิศตะวันออก โซนนี้จะเป็นโซนงัว งัวงัวแม่ลูกลูกแม่งัวเลี้ยงครับ จะหลาย โซนแถวนี้ครับส่วนมากจะมาจากทางตะการพืชผลหลายแถวนี้มึงจะละ แดงหลับซ่าพี่น้องแดงเต็มสนามเลยนี่ สีแดงๆเต็มสนามเลยมึงจะละเพิ่งเอา คนนะ นี่ก็งามครับพี่น้อง ทรงนี่ พี่สวยครับ ลูกก็น่าจะเป็นเทียบสามหนึ่ง สวยๆโซนง่วงงามๆอยู่ฝั่งทิศตะวันออกเลยพี่น้องเด้อมาเบิ่งเอากันเอานะ ทิศตะวันออกจะเป็นงัวเลี้ยงงัวงามแม่ลูกลูกแม่กัน
เดี๋ยวเป็นบางสิเป็นจังซี่เดี๋ยวไปสั่งไผ กูจูดปากแล้วกันจูดแล้วก็ตกจัง
โอ้เป็นไงพี่
กูนี่เหรอ
ม่วนคักเรียกว่าทางนี้
มาก
คึกขึ้นข้างแง่ง
ปากไว้ซะก่อนจะตก
พูน
ลูกหน่อยนะครับลูกมัน
สั่นริมใส่ฝุ่นฝุ่นใส่ลูกน้อยใส่
มันดีครับนอนเดือน นอนก็ได้สองอาทิตย์
เดี๋ยวเดี๋ยวมันจะได้คลิปคลิปหนึ่งพอดีตัวนี้เดี๋ยว
แม่ลูกแรกครับ
เดี๋ยวพี่ตั้งรักก็เสียตัวอะไรมันหลายพอดเอา
นี่ครับลูกมันลูกเลย
อาลูก อู้แม่มันนอนถอนบ่เฮ้ย
บอครับแม่มันตัวหัวโหลนใส่เมาทั้งหน้า
แม่ตุ๊แม่ ตุ๊พุ่นบ่
บอครับใกล้ๆต้นนานี่
นี่บ่
แม่น
เท่าไหร่ตัวนี้เอ้าลูกมาแล้วหาเท่าไหร่ห้องเท่าไหร่
สามหมื่นเก้าครับ
สามสิบเก้าเออแม่นแม่นอยู่แห่นแห่น แห่นกันน่ะ เอา ลูกกับเพิ่งมาออกจากมันจักมือมาเฮ้ย
สองอาทิตย์ครับ
สองอาทิตย์
สามหมื่นเก้านี่ต่อได้บ่ครับ
ตัวนี้แข็งแรงเติบได้นี่เนาะ
ต่อได้บ่หลายต่อได้น้อยหนึ่ง
เออเอา
โอ้ยก็เยอะมันออกลูก จากยัง
เสบื้อยังมันรุดเลย <laughs> เอ้ย รุดแล้ว รุดแล้วบ่ คักคักอยู่ตัวนี้เอา เอาไอ้นั่นคือยังเป็นอะไรเหรอ ถือหัวน้องนั่นไอ้นั่นนั่นเหรอ <laughs> สามหมื่นเก้าต่อกันเอา งัวหลายเท่านี้
บอกเบอร์โทรติดต่อให้แล้ว
ใส่เบอร์มันก็โอนมาเลย เรียกมาเรียกมา
ศูนย์หกห้าครับ
ศูนย์หกห้า
สองสี่เจ็ด
สองสี่เจ็ด
สามหนึ่งศูนย์สาม
สามหนึ่งศูนย์สาม สามหนึ่งศูนย์สามป่ะ สามหมื่นเก้าเนาะ โอ้ ปนำตกเลยแถวนี้ ดงงัวงามแถวนี้พี่น้องครับนอนอักแรงกระลากอยู่นี่ ขันมากกับมาหาทางทิศตะวันออกครับเพราะว่ามันจะเป็นต้นงัวงามต้นต้นขนุนเด้อพี่น้องขี้ฝุ่นกับว่าไงเส้นเส้นนี่ พอดีผมเปลี่ยนกล้องใหม่พี่น้องกล้องเมื่อกี้มัน มันมันหอนมันตัดไปเองพี่น้องครับ เอาทรงงงามพี่นี่พี่น้องครับ ดูกันยาวครับพี่น้องครับไปเบิ่งในช่อง Facebook ไลฟ์ผมเด้อพี่น้องครับผมยิงไปแล้วมื้อเช้าประมาณครึ่งชั่วโมงกว่า Facebook ไลฟ์ผมน่ะส่วน YouTube มันจะฝ่าเบิ่งเพราะว่ามันต้องเอาไปอนุมัติสัญญาณก่อน เอางงามมาเถอะนี่ โอ้ห้องดีเนาะพอเนาะเท่าไรเนี่ยแม่ลูกบ่เท่าไรเท่าไรเขาหนา
หาครับหกปัญหา
หกหมื่นห้านี่ส่งงงามเป็นแบบนี้พี่น้องลูกลูกสามหนึ่งบ่
ลูกไอ้เจ็ดสองครับ
ลูก มาใหม่อีกแล้วบ่เจ็ดสอง
ชิปดู
โอ้สีบดูลูกสีบดูพี่น้องเจ็ดสอง แม่คงเป็นมั่วไอ้เฟียมใหญ่ จักเดือนละไอ้ตัวนี้
ตัวนี้ว่าหาเดือนกว่าครับ
ห้าเดือนกว่า
หกเดือน
ครับสวยๆราคาเปิด
แม่ครับได้เดือนแล้วครับ
โอ้แม่สมแล้วบ่
แม่
สมบักได้ไหมไอ้
สมเทพครับ
สมสามหนึ่งเนาะ เออ เอาพี่น้องดูกันนานๆพี่น้องครับตัวนี้ ถ้าพี่น้องต้องการง่วงงามๆง่วงเลี้ยงเอาไปเลี้ยงเขาคองเป็นแม่พันธุ์แม่บอกเนี่ยมาเอาทั้งทิศตะวันออกเด้อนี่แพ่ไหนเมืองพี่น้องเมืองนี่พูนต้นขนุนเนาะมันมันอยู่แถวนี้มันเนาะ
แม่นครับ
มันแบ่งโซนไหนโซนตะหนาเป็นง่วง่วเนื้อโซนท้ายกับง่วเนื้อโซนกลางนี่สำหรับสำหรับปีง่ว แม่นก็วองสีนี่เนาะ โซนท้ายสนามเป็นง่วโค้งง่ว ง่วกี่กลางกี่กลางเกินเนี่ยเออทางนี้ง่วงามอยู่นี่มันเลยง่วงามมันเลยพี่น้องมันอยู่เป็นจุ่มจุ่มตัว โซนตรงกลางนี่สำหรับปีง่วไอ้ง่วแบบ สารสารพัดง่วน่ะ เออง่วเงียบ ใส่เบอร์ให้ผมพี่
ครับครับ
โทรศัพท์ เบอร์โทร
ศูนย์แปดเจ็ดครับ
ศูนย์แปดเจ็ด
สองหกหนึ่ง
สองหกหนึ่ง
สี่สี่สองห้า
สี่สี่สองห้าเออ มันหลายผลง่วพี่น้องคุณนะ
ขายเมียนะครับงามก็ได้
เอาอันไหนคลิปนึงพอดีละพี่น้องครับ แม่มึงที่ละแม่เฟียมใหญ่พี่น้องเป็นเฟียมใหญ่เด้อ เอา พูนห้องก็ดีครับ ลูกสีประดู มือนี้ค่อนข้างจะเงียบเลยเนาะ ง่วงงามเงียบเนาะผมสังเกตมึงแล้วมันไหนแต่ผมง่วงเนื้อไหม
เอามาบอกได้ขายหัวสองตัวแล้วนะ
เออมือนี้ ง่วงงามขายขายอืดพี่น้องแต่ว่าง่วงเนื้อไปร้อยแกคือรถเต็มอยู่ไหม สลับกันพี่น้องครับ เอาพี่น้องเด้อมันมันเป็นนั่นตัว บางด้านนี่ก็ง่วงงามกัน
ขายดีเนาะ
เออแปลกๆเอาพี่น้องแต่ละตลาดสิบ่คือกันพี่น้อง เมื่อวานสมไปหน่อยนี่ง่วงหน่อยกระปอดกระแปนี่ขายแบบหมดตลาดเลยเมื่อวาน